อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สนับสนุนช่วงข่าวโดย สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
สวัสดีค่ะ มาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันนภวรรณ เกียรติเกษมสุขค่ะ จังหวัดสตูลจัดงานทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบกองทุนการก่อสร้างศาลาคู่เมรุ วัดพิทักษ์คลองขุด ที่วัดพิทักษ์คลองขุด อำเภอเมืองจังหวัดสตูล พระเทพคุณาธาร ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสตูล พระครูศรีวุฒิโสพล เจ้าคณะจังหวัดสตูล ร่วมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยมีนายสำราญวิจิตรพันธ์ ประชาสัมพันธ์จังหวัดสตูลเป็นประธานองค์ผ้าป่าสามัคคี พร้อมคณะดำเนินงานร่วมจัดขึ้น โดยจะมีพิธีจัดพุ่มผ้าป่าบริเวณวัดพิทักษ์คลองขุด และพุทธศาสนิกชนร่วมฟังปาฐกถาธรรม จากพระสุเทพ ปภากโร จากนั้นเวลา 12:15 น.จะประกอบพิธีถวายผ้าป่าสามัคคี พร้อมปัจจัยไทยทาน พระสงฆ์อนุโมทนา และคณะพุทธศาสนิกชนกรวดน้ำแผ่เมตตา และประชาชนในพื้นที่ เพื่อรวบรวมปัจจัยถวายให้แก่ทางวัด เพื่อใช้ในการสร้างอาคารคู่เมรุ ซึ่งถือว่าเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ นอกจากนั้นยังเป็นการแสดงออกถึงความรักความสามัคคีของประชาชนในชุมชน และหน่วยงานของภาครัฐอีกด้วย ค่ะและสำหรับข่าวนี้นะคะ สามเณรเอกชัยเมรีจะมีข้อคิดอะไรดีๆ ไปรับฟังจากสามเณรกล่าวนมัสการค่ะ
เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ผ้าป่าสามัคคีก็ถือว่าเป็นการแสดงออกถึงความสามัคคีของคนในหมู่คณะ หากผ้าป่าออกมาได้สวยงามก็แสดงว่าคนในหมู่คณะมีความสามัคคีกัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้ความสุขและความเจริญทางจิตใจของตัวบุคคลเกิดขึ้น เจริญธรรม
ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสามเณรเอกชัยเมรีนะคะ ที่มีข้อคิดดีๆค่ะ และทันข่าวทันธรรมได้หมดเวลาลงแล้วกลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ สนใจติดต่อโฆษณากับทาง WBTV ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 026757134